นี่เลยสำหรับวันนี้นะคะ รถผู้บริหารใช้เองนะคะ เจ้านายบอกเบื่อมากขายทิ้งซะเลย คันนี้นะคะไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้น แล้วออกห้าง3ล้าน8ตอนนี้เหลือแค่2,550,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวเราไปดูบอดี้และออปชั่นกันเลยไปเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นหน้าใหม่นะคะ ต้องบอกก่อนเป็นหน้าใหม่ Minor Change เลยสำหรับคันนี้ตัวใหม่สุดกิฟไฟแยกนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามาพร้อมยางนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ายางปี 2023 แม็กขอบ 18 ในส่วนของด้านหลังนี่เลยนะคะ ใครยังขับไม่ค่อยแข็งบอกเลยไม่ต้องห่วงมาพร้อมเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องให้ด้วยเดี๋ยวเราดูภายในด้านหลังกันเลยนะคะ นี่เลย ด้านหลังเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เวลาเปิดก็จะเปิดขึ้นไฟฟ้าปิดก็สามารถที่จะปิดไฟฟ้าได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวปิดของเขาโอ้โห ให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ก็บอกเลยว่าของเจ้านายจริง ๆนะคะ ของอุปกรณ์ของเขาชุดสูททุกอย่างยังมีอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยดีกว่าไปค่ะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าบอกเลยเหยียบเบรกปุ๊บแล้วกดสตาร์ทได้เลย คอนโซลหน้าสวยงามหรูหรามากเลยนะคะ บอกเลยว่าใหม่จริง ๆนะคะคันนี้เบาะเดิม คันนี้เบาะมิกกี้เมาส์ทั้งหมดแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วที่สำคัญในส่วนของด้านบนนะคะ นี่เลยนะคะ จะมีพวกหลังคาสลูปทุกอย่างแต่วันนี้ร้อนมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันไปเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยต้องบอกก่อนว่ากว้างมากและตัวนี้นะคะ ประตูเปิดนะคะ หน้าหลังมาพร้อม Keyless Go นะคะ นี่นะคะ เปิดแอร์ตรงนี้เลยนะคะแอร์ก็จะมีในส่วนของด้านหน้ากับด้านหลังนี่นะคะ จะเป็นหลังคาสลูปเปิดได้นะคะ Full Option จริง ๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะมิกกี้เมาส์ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าไมล์น้อยมากรีบโทรเข้ามาได้เลย 0838888181 ค่ะ